สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ดำเนินการทำความสะอาดเก็บเศษใบไม้ขยะ บริเวณสวนสาธารณะ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งส่งเสริมทัศนียภาพให้ดูสะอาดตาและดูสวยงาม อีกทั้งยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ณ สวนสาธารณะบึงขุนทะเล ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลของหน่วยจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ และสืบสานพุทธศาสนา โดยถวายเครื่องห่มกันหนาวกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 20 ชุด กล่องยาสามัญประจำบ้านแด่พระสงฆ์และเตรียมให้กับอุบาสกอุบาสิกา ที่มาปฏิบัติธรรมอยู่ในพื้นที่วัดที่ได้รับผลกระทบจากภาวะอากาศหนาว ณ วัดป่าโพธิภาวัน ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 56 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ จัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ Big Cleaning Day ฟื้นฟูสถานที่ราชการ โดยได้ดำเนินการฉีดล้างทำความสะอาด ขัดพื้นผนังขนย้ายสิ่งของ ปรับปรุงพัฒนาภูมิทัศน์ โรงเรียนบ้านคูสว่าง ให้กลับมาเปิดการศึกษาได้ตามปกติโดยเร็วนะคะ หลังจากที่พื้นที่โรงเรียนบ้านคูสว่างถูกน้ำท่วมขังกว่า 1 เดือน ตามที่จังหวัดอุบลราชธานีได้แบ่งพื้นที่ฟื้นฟูให้แก่หน่วย แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกและตระหนักให้กับประชาชนทุกภาคส่วน ในการรักษาความสะอาดเรียบร้อยของบ้านเมือง สร้างความสามัคคีในการร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว ณ โรงเรียนบ้านคูสว่าง ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ